ครับสลามอะลัยกุมนะครับผมยีฟิกนะครับวันนี้ก็อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับก็ มาส่งกรุ๊ปทัวร์ฮาลาลนะครับคุณหมิงนะครับวันนี้มาส่งกรุ๊ปทัวร์นะครับก็ ผมติดภารกิจนะครับก็เลยมีพี่ชายผมนะครับไปดูแลแทนนะครับก็ไม่ต่างการทำงานเหมือนกับผมเลยนะครับนะก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันแล้วก็เดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศการส่งกรุ๊ปทัวร์ฮาลาลมาฝากกันครับ Matching Travel ครับโดยยีฟิกนะครับเป็นผู้จัดการฝ่ายฮาลาลบริษัท Matching Travel ไปดูกันเลยครับ ครับตอนนี้ก็ เข้ามาที่ ผู้โดยสารขาออกแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูกลุ่มเราอยู่ตรงไหน ครับตอนนี้ก็ผมอยู่กับพี่ชายผมนะครับนะ
ครับผมสวัสดีครับ
บังอาลิกนะครับก็คือวันนี้คือกลุ่มนี้ผมติดภารกิจก็เลยพี่ชายผมเนี่ย ไปดูแลแทนก็คือในเรื่องของศาสนาเนี่ยท่านใดสงสัยหรือพี่น้องไปกับกลุ่มเราสงสัยก็สอบถามบังอาลิกได้เลยในเรื่องราวของการละหมาดก็ดีหรือว่าอาหารก็ดีการละหมาดย่อก็ดีนะครับบังอาลิกก็จะให้คำแนะนำนะครับตลอดการเดินทางนะครับแม้กระทั่งการอ่านดูอาออกเดินทางนะครับก็นี่ครับพี่อันนี้พี่ชายผมเลยนะครับก็ใครที่ไปในกลุ่มนี้นะครับรับรอง
ครับผม ครับ
สนุกแน่นอนไปกันนะครับ
ครับอินชาอัลลอฮ์ครับอินชาอัลลอฮ์
ครับ พากรุ๊ปทัวร์ของเรานะครับมาเข้าแถวนะครับเช็คอินแล้วนะฮะนี่จำนวน9ท่าน นะครับ เดี๋ยว เจอพี่ชายคนอีกคนแล้วพวกนี้กี่คนครับ
9 คนครับเย
9 คนไปคุณหมิง
คุณหมิง
โอ้โหช่วงนี้อากาศกำลังดีเลยหนาวนะครับก็
หนาวดีนะ แชงกรีล่าลี่เจียงต้าลี่
โอ้โหทีเด็ดทีเด็ดนะครับอย่าลืมนะครับทัวร์ฮาลาลนะครับโดยบริษัท Matching Travel นะครับก็ใครสนใจนะครับมีอีกรอบหนึ่งก็คือสิ้นปี
สิ้นปี
29 ถึง 3 มกรานะครับ
เขาดาวปีใหม่เลย
เขาดาวที่นู่นเลยนะครับนะ
อากาศดีๆกับครอบครัว
เรียกได้ว่าข้ามปีข้ามปีที่นู่นเลยแล้วก็อากาศกำลังหิมะกำลังตก
ใช่
เย็นสบายๆนะครับใครท่านใดก็สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับนะนี่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศตอนนี้นะครับกลุ่มของเราก็นะครับ
ติดต่อยีฟิกเลย ครับผม
ทยอยกันเช็คอินนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการเช็คอินนะครับตอนนี้คนเยอะมากคือมีทั้งอุมเราะห์แล้วก็ ทัวร์ท่องเที่ยวนะครับสิ้นปีนะครับเดือนธันวาคนจะเยอะหน่อยแล้วก็มีกลุ่มนักเรียนด้วยไปเรียนนอกนะครับหลายหลายประเทศนะครับก็ค่อนข้างที่จะคนเยอะแล้วก็รถจอดหายากนะครับแต่ก็ทำดีแล้วนะครับวันนี้ก็เป็นไปด้วยความราบรื่นนะครับช่วงนี้นะครับ อากาศที่จีนเริ่มหนาวนะครับแล้วก็หิมะตกด้วยนะครับใครสนใจมีทริปฮาลาลนะครับ29ธันวาถึง3มกราข้ามปีเลยนะครับ สนใจติดต่อมาที่ผมได้เลยนะครับฮัจญีรอฟิกนะครับนะ ราคา 30,900 บาทนะครับ ฟรีทุกไม่ใช่ฟรีทุกอย่างรวมทุกอย่างแล้วนะครับไม่ลงร้านไม่ขายออปชั่นนะครับใครสนใจนะครับ แวะมัสยิดด้วยละหมาดด้วยนะครับก็ทักมาได้เลยครับสลามอะลัยกุมครับ ครับตอนนี้ก็มาส่งมารอลูกค้านะครับเข้าแถวเช็คอินนะครับก็นะครับหลายท่านที่จองมากับผมก็ได้พูดคุยกันนะครับก็เป็นอะไรที่สานสัมพันธ์ที่ดีนะครับก็คือปุ๊บเราจะมีแต่มุสลิมล้วนๆนะครับเราล้วนๆเลยนะครับแวะละหมาดแวะทานอาหารฮาลาลนะครับปรึกษาพูดคุยแชร์นะครับไปเที่ยวในระบบเหมือนแบบไปพี่น้องด้วยกันนะครับนะก็ตอนนี้ก็นะครับกำลังรอเข้าแถวเช็คอินครับผมก็ได้ยืนคุยนะครับ กับพี่น้องที่มาจองกับผมนะครับก็ยินดีใครที่มาจองกับผมยินดีนะครับ29ถึง3มกรานะครับธันวาอันนี้ถึง3มกรา69มีอีกรอบหนึ่งรอบนี้ผมบินนะครับใครจะไปกับผมติดต่อมาได้เลยราคา 30,900 บาทนะครับช่วงข้ามปีนะครับ ก็ไปกับผมนี่ดูแลเต็มที่เลย หรือไปกับพี่ชายผมก็ดูแลเต็มที่เหมือนกันนะครับ บริษัทเรานี่เน้นการบริการแล้วก็อามานะนะครับ เป็นหลักเลยนะครับ มีอะไรปรึกษากันได้นะครับนะ สอบถามได้ไม่ต้องเกรงใจนะครับ เราต้องไปเที่ยวอย่างมีความสุขนะครับ นี่บรรยากาศกำลังเข้าแถวอยู่นะครับพี่น้องเรา นี่นะครับวันนี้ก็จะเป็นกลุ่มของเรานะครับนี่อันนี้จะเป็นเสื้อบริษัทเรานะ แถวต่อไปก็จะเป็นลูกทัวร์ของเราทั้งหมดนะครับ10ท่านนะครับ คุณหมิงนะครับ เป็นทริปฮาลาลนะครับ ก็กำลังรอเช็คอินนะครับโหลดกระเป๋านะครับ ครับ ตอนนี้ก็ส่งลูกค้าเข้า gate เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทริปคุณหมิง5ถึง10ธันวานะครับฮาลาลทุกมื้อรวมทุกอย่างนะครับ ไม่ขายออปชั่นไม่ลงร้านนะครับ แวะมัสยิดละหมาดนะครับ เป็นทริปฮาลาล100%คุณหมิงนะครับ จะมีอีกหนึ่งรอบก็คือวันที่ 29 ถึง 3 มกราคม 69 นี้นะครับ ข้ามปีเลยนะครับ ราคา 39,000 บาทนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ทักมาหาผมได้เลยนะครับฮัจยีรอฟิกนะครับ ผู้จัดการฝ่ายฮาลาลของบริษัท Matching Travel นะครับ โทร 0941507348 โทรเข้ามาปรึกษาได้ จะเหมาปุ๊บนะครับ หรือว่าจะจองโทรมาปรึกษาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ